สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นิ่มพามาชมสวนถั่วแระนะคะ แถวบ้านแม่นิ่มเขาจะปลูกถั่วแระญี่ปุ่นกันเยอะมาก แล้วช่วงนี้ก็คือใกล้จะเก็บกันแล้ว ก็คือมีบางสวนที่เขาเก็บแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูสวยมาก นี่นะคะ ถั่วแระทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่เขาปล่อยน้ำเข้า สวยมาก มีเสียงเด็กๆด้วยนะคะ นี่ ดูสิคะ นี่ค่ะ อันนี้ยังไม่แก่เนาะ อันนี้น่าจะต้องรอให้มันแบบตึงๆก่อนนะคะ นี่ค่ะ ปลูกกันเยอะมากเลย ปีนี้คืองามเกือบทุกสวนเลยนะคะ ต้นหนึ่งก็จะออกเป็นพวงอย่างนี้เลยนะคะ เป็นพวงอย่างนี้เลย เยอะมาก นี่ค่ะ เราก็จะตั้งแต่โคนต้นมาเนาะ นี่ ไล่มา นี่ต้นนี้สวยมากเลย อยู่ข้างใน คือถ้าเดินลงไปตรงร่องนี้คือแบบนี้เลยค่ะ จม นี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ชุบ นี่ค่ะ เขาก็จะอยู่ตั้งแต่ตรงโคนมา ก็จะติด อันนี้ยังไม่แก่เนาะ เม็ดยังรีบๆอยู่นะคะ จะมีเสียงเด็กๆนะคะ ต่อยกันในรถ <laughs> เล่นกัน ตรงนี้ของอีกสวนหนึ่งตรงนี้เหมือนจะเริ่มตึงละ อันนี้น่าจะเริ่มแก่แล้ว นี่ค่ะ แถวบ้านแม่นิ่มเขาปลูกกันเยอะมากเลยนะคะ เป็นถั่วแระญี่ปุ่นเนาะ พวกนี้เขาจะเอาส่งออกญี่ปุ่นนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ มาดูเขาเก็บถั่วแระกันค่ะ นี่ จะมีร่มของใครของมันนะคะ สวยงามเลย เป็นสีสันของสวนถั่วเลยนะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะ เขาก็จะนั่งเก็บของใครของมัน กองใครกองมันเนาะ
บอกว่าเลี้ยวกองนี้ก่อน
<laughs> นี่ อันนี้เขาตัดทิ้งไว้ตรงนี้ นี่ค่ะ กำลังนั่งเก็บ อันนี้เขาจะจ้างนะคะ กิโลละ 3 บาท มาตั้งแต่เช้า ตี 4 ตี 5 แม่นก่อแม่ มาตี 4 ตี 5 เนาะ โดยตี 5 มาอีก
เจ้า
มาตั้งแต่ตี 5 แล้ว นี่ค่ะ
ตี 5 มาถึงแม่ขจาน
อ๋อ อันนี้แม่ลุกไหนมานี่
ลุกปู๊น สบลืนปู๊นเจ้า
โอ้ ไกลขนาด
ใกล้ๆ แต่ว่าตี 3 ต้องลุก อันนึ่งข้าวเนาะ
เจ้า
ลุกนึ่งข้าว ตี 4 ก็ออกบ้านมา ตี 5 ก็มาถึงแม่ขจาน
แล้ววันนึ่งแม่ได้เต้าใดอ่ะ
มันก็แล้วอยู่ ถ้าสมมุติว่าปิดวันค่ำนี่ หมู่เปิ้นเลี้ยวเปิ้นก็ได้ 400 ป๋าย แม่จั่งก็ได้ 300 ป๋าย 200 ป๋าย แล้วแต่ แต่ว่านี่ก็ได้ 100 ป๋าย
แต่ว่าแล้วเร็วนะตอนเนาะ
แล้วเร็ว อยู่ตี้แล้วเร็วแล้วจ้ามกำ
อ๋อ แล้วเฮาก็ไปต่อสวนอื่นก็ได้อยู่ ถ้าแล้วเร็ว
เจ้า ถ้ามีนะ
เจ้า
มีก็ต่อ แต่ว่านี่มีก็เลยไปบ้าน
<laughs> ไก๋ขนาดเนาะ
เจ้า ไก๋
<laughs> เออ ถ้าจะได้
จ๋ำเป๋นจะต้องเซาะเนาะ
เนาะ เหมาะขนาด คลิปนี้จบด้วยบรรยากาศสวนถั่วแระสวยๆ นะคะ แม่นิ่มฝากติดตาม แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ